สวัสดีครับ วันนี้ Tractor Backhoe จะมารีวิว โรตารี่สำหรับรถไถ ไถนาแท็กเตอร์นั่งขับนะครับ ตัวนี้ เป็นของเก่านอกมานะครับ ตัวนี้เก่านอกเราตีเป็นเก่านอกนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นของใหม่เลย เป็นของนอกแท้ นะฮะ นี่นะครับ ของยี่ห้อมิตซูบิชินะครับ ความยาวที่เมตรสี่สิบ นะ มีเพลาปั่นมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เพลา ที พี โอ เพลายอย ที พี โอ ปั่นมาให้ด้วยนะครับ สวมบ้านเราได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรไปสอบถามกันได้ครับที่ Tractor Backhoe ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า นะครับ ในของมิตซูนะ บ้านเราใส่ได้ทุกยี่ห้อแล้วครับ สวยๆเลย นี่นะ ภาษาญี่ปุ่น เก่านอกแท้นะครับ มาดูใบปั่นนะ ยังไม่ได้ใช้งานเลย สวยกิ๊บ นี่นะครับ ก็ลองโทรไปสอบถามกันได้นะครับ มีสองตัว มีเพลายอยปั่นให้ด้วยทั้งสองตัวเลยนะครับ เดิมๆสวยๆ ลูกค้าท่านใดไม่สะดวกมาก็จัดส่งให้ได้นะครับ เราก็ไปสอบถามได้เลยที่ Tractor Backhoe ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า นะครับ โอเคนะครับ